ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะให้ดูโปรเจกต์ใหม่นะครับเป็น โมเดลนะครับ ของ Glock 43X นะครับตัวนี้ผมจะทำเป็นระบบ ลูกเลื่อนนะครับ ยิงทีละนัด ก็คือ คล้ายๆกับ ปืนปากกานะครับเวลา จะยิงแล้วก็ขึ้นลูกเลื่อนมาค้างไว้ แล้วก็ ใส่ลูกเข้าไปจากนั้นก็ เหนี่ยวไกก็จะลั่นนะครับ อันนี้เป็นชุดบนจะเป็นโลหะนะครับ อันนี้เป็นชุดบนจะเป็นโลหะนะครับ เป็นเหล็กกล่อง เจาะรู ไว้สำหรับช่องเป็นช่องของเสียนะครับ อันนี้จะเป็นเฟรมล่าง จะเป็นเสียพลาสติกนะครับเนี่ย เวลาเหนี่ยวไกตัวเสียก็จะยุบ ระบบเดียวกันกับปืนอารมณ์ชักยิงนะครับประมาณนั้น อันนี้เป็นลำกล้องเดี๋ยวจะทำยิงลูกตัวนี้นะครับ ลูกของ นี่ครับ ลูกแบงก์กัน ลำกล้อง อันนี้มันอาจจะใหญ่เกินไป เดี๋ยวผมจะลองหา พวกท่อเหล็กบางๆครับมาทำ เพราะว่าข้างในเนี่ย จะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ ตัว ลูกเลื่อนก็จะเป็นพลาสติก จะมีแค่ ตัวเข็มแล้วก็ ที่เป็นสปริงเนาะที่เป็นเหล็กนะครับนอกนั้นจะเป็นพลาสติกหมด ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นพลาสติก แล้วก็สอดด้วย ท่อเหล็กหรือว่าท่อที่เป็นโลหะ นะครับเพราะว่าถ้าเป็นลำพลาสติกเลยเนี่ยเวลาเรายิง เวลา เรายิงเนี่ยกระสุนเนี่ยมันมีความร้อน มันจะทำให้พลาสติกละลายนะครับ ก็เลยจะ สอดท่อเหล็กเข้าไปแล้วก็จะกั้นปลาย อันนี้เป็น ดอกริมเมอร์สำหรับคว้านรังเพลิงนะครับเนี่ย ขนาด 9.5 เดี๋ยวจะให้ดู เวลาเราประกอบออกมาแล้วมันจะเป็นหน้าตายังไง นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ ดูอย่างนี้ก็ได้ ประมาณนี้ อันนี้มันติดเสียนะครับข้างหลังเนี่ย ถ้าไม่มีเสียเนี่ยมันจะสวย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปครับว่ามันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ครับ ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ